นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมพระเจ้าตากนี่เก่งขนาดไหนทำไมต้องทุบหม้อข้าวทำไมต้องบุกเมืองจันทร์สวัสดีค่ะจาก Channel Point of View ค่ะเวลาที่ได้ยินคำว่าพระเจ้าตากนะคะเชื่อว่าภาพในหัวของทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นภาพเดียวกันเลยคือแบบเป็นภาพความฮึกเหิมเป็นภาพของพระเจ้าตากขี่ม้าถือดาบแล้วอาจจะมีเพลงขึ้นมาด้วยประมาณว่ายุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือนี้เราจะเคี่ยวอันนั้นนะเพลงมาเป็นคาราบาวเลยนะคะเพราะเวลาที่เราพูดถึงพระเจ้าตากเนี่ยนะคะเราจะรู้สึกว่านี่มันเป็นช่วงเวลาในประวัติศาสตร์ไทยที่เดือดมากเป็นช่วงที่เรากำลังเสียกรุงครั้งที่สองเราจะต้องกู้กรุงศรีให้ได้โอ้โหพูดแล้วความเป็นลูกพระเจ้าตากก็คือฮึกเหิมกันขึ้นมาหมดเลยนะคะอย่างไรก็ตามนะคะพอเราโตขึ้นมาเนี่ยเชื่อว่าเราก็น่าจะเป็นคนที่มีการตั้งคำถามกันมากขึ้นนะเนาะหลายๆคนอาจจะตั้งคำถามเหมือนวิวว่าโอ้เรารู้แหละว่าพระเจ้าตากเนี่ยเก่งแต่ว่าพระองค์เนี่ยเก่งขนาดไหนกันแน่แล้วในการตัดสินใจแต่ละครั้งของพระองค์ทำไมพระองค์จะต้องไปทำแบบนั้นทำไมจะต้องไปตีเมืองจันทร์ไปตีเมืองอื่นได้ไหมทำไมเมืองจันทร์ถึงกลายเป็นยุทธศาสตร์ใหญ่ที่ถึงขั้นต้องทุบหม้อโค้งทุบหม้อข้าวถ้าไปที่อื่นจะแตกต่างกันไหมทำไมพระองค์ถึงตีฝ่าออกจากกรุงศรีแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมีเหตุผลอะไรอยู่เบื้องหลังวันนี้วิวก็เลยไปหยิบเอาเรื่องราวเท่าที่เรามีหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ยแล้วก็เอามาวิเคราะห์เอามาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะเดี๋ยวเราไปค่อยๆไล่ดูวีรกรรมของพระเจ้าตากพร้อมๆกันดีกว่าค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลย ปกติเวลาที่เราพูดถึงวีรกรรมของพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือว่าพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยนะคะเราก็จะนึกถึงวีรกรรมช่วงกรุงแตกใช่ไหมคะว่าพระองค์ตีฝาวงล้อมพม่าออกมาไปที่จันทบุรีหลังจากนั้นเอาคนกลับมากู้กรุงศรีแล้วก็รวบรวมแผ่นดินกลับมาอีกครั้งหนึ่งตั้งกรุงธนบุรีได้แล้วก็ปกครองไปจนกระทั่งสิ้นสมัยกรุงธนบุรีเนาะอย่างไรก็ตามนะคะบทบาททางการเมืองการปกครองของพระองค์เนี่ยไม่ได้เพิ่งจะมาเริ่มตอนช่วงสงครามเสียกรุงครั้งที่สองค่ะแต่ว่าเริ่มก่อนหน้านั้นมานานละถ้าย้อนกลับไปดูประวัติของพระองค์เนี่ยนะคะนายสินเดิมเนี่ยเข้ารับราชการตั้งแต่สมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศละและพระองค์เนี่ยก็ได้เลื่อนตำแหน่งมาเรื่อยๆทางการเมืองนะคะจนกระทั่งในสมัยสมเด็จพระบรมราชาที่สามหรือว่าพระเจ้าเอกทัตพระองค์เนี่ยก็ได้รับความไว้วางใจนะคะให้ไปเป็นเจ้าเมืองตากดำรงตำแหน่งพระยาตากค่ะซึ่งการเป็นพระยาตากเนี่ยเราฟังชื่อเราอาจจะคุ้นว่าก็พระยาตากสินพระยาตากสินแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะคะการได้เป็นพระยาตากหรือเป็นเจ้าเมืองปกครองเมืองตากเนี่ยถือว่าเป็นตำแหน่งที่สำคัญพอสมควรเลยเพราะว่าเมืองตากมันไม่ใช่แค่เมืองทั่วไปค่ะแต่ว่าถ้าเราไปดูจากในแผนที่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเมืองตากเป็นหัวเมืองนะคะชายแดนไทยพม่าและที่สำคัญเป็นหัวเมืองที่เป็นเส้นทางเดินทัพหลักที่พม่าชอบใช้ด้วยเพราะว่ามักจะเดินมาทางแบบหัวเมืองทางเหนือแล้วค่อยๆตีลงมาที่กรุงศรีอยุธยาใช่ไหมคะถ้าเราไปดูในพงศาวดารเนี่ยเราจะเห็นว่าเมืองที่โดนบ่อยๆเนี่ยแรกๆเลยก็มักจะเป็นตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิษณุโลกแล้วก็เชียงใหม่นั่นเองนะคะแปลว่าถ้าหัวเมืองเหล่านี้อ่อนแอเมื่อไหร่อยุธยาคือไปได้ง่ายๆเลยดังนั้นคนที่เขาจะแต่งตั้งไปเป็นเจ้าเมืองเหล่านี้แน่นอนว่าไม่ใช่ใครก็ได้จะไปเป็นนะต้องเป็นคนที่เก่งแล้วก็สามารถดูแลตรงนั้นได้ค่ะและที่สำคัญนะคะต้องเป็นคนที่กษัตริย์เนี่ยไว้ใจได้แบบไว้ใจได้เลยเพราะอย่าลืมว่าในสมัยอยุธยาเรายังอยู่ในการปกครองลักษณะแบบศักดินาสวามิภักดิ์คือประมาณว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็ได้ ศักดินาของตัวเองไปใช่ไหมได้พื้นที่ได้อะไรไปอ่ะคนนี้ไปปกครองเมืองนี้คนนี้ไปปกครองเมืองนั้นเสร็จแล้วก็แลกกับการที่สัญญากับพระมหากษัตริย์ว่าอ่ะเดี๋ยวจะจงรักภักดีนะจะปกครองตรงนี้แทนนะคะแปลว่าการที่คุณได้ไปเป็นเจ้าเมืองเมืองนึงก็แปลว่าคุณได้ไปเป็นเจ้าเมืองนั้นเลยได้ดูแลปกครองเมืองนั้นเลยเกิดจะนึกกระด้างกระเดื่องอยากจะแยกตัวออกจากกรุงศรีอยุธยาเมื่อไหร่ก็สามารถแยกได้ถ้าสมมติว่าแข็งแกร่งพอแล้วฝั่งกรุงศรีอยุธยาไปห้ามไปเอาไม่ลงนะคะดังนั้นการที่คุณได้ไปเป็นเจ้าเมืองหัวเมืองสำคัญและเป็นหัวเมืองที่ค่อนข้างห่างไกลเนี่ยแปลว่าโอ้โหต้องเป็นคนเก่งต้องเป็นคนที่ไว้ใจได้สุดๆเลยค่ะ fast forward มาช่วงสงครามเสียกรุงครั้งที่สองนะคะในช่วงเวลานั้นเนี่ยฝั่งพม่ารู้แล้วว่าฝั่งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมีความระส่ำระสายมีการผลัดแผ่นดินมีอะไรเหมือนกับที่วิวเล่าไปในคลิปเรื่องการเสียกรุงครั้งที่สองเนาะดังนั้นนะคะพม่าก็เตรียมจะยกทัพลงมาที่กรุงศรีอยุธยาละฝั่งอยุธยาก็รู้ตัวว่าอ่ะพม่าจะมาแล้วก็ต้องเตรียมรับมือนะคะดังนั้นกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาก็จะใช้วิธีบอกว่าอ่ะให้หัวเมืองต่างๆเนี่ยส่งคนลงมาลงมาลงมาเพื่อมาปกป้องพระนครและแน่นอนว่าพระยาตากเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกเรียกมาให้มาปกป้องพระนครด้วยโดยที่กองทัพของพระยาตากในตอนนั้นเนี่ยนะคะก็จะตั้งอยู่แถวๆวัดป่าแก้วหรือว่าวัดใหญ่ชัยมงคลในปัจจุบันนะคะพูดง่ายๆว่าเป็นตำแหน่งที่แบบคอยตั้งรับเลยเพื่อไม่ให้ทัพพม่าเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวพระนครได้ค่ะใดๆก็ตามกลับมาที่ช่วงการเสียกรุงครั้งที่สองเนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าด้วยปัจจัยต่างๆภายในกรุงศรีอยุธยาที่มันไม่ไหวแล้วอะเราจะเห็นปัญหาต่างๆในฝั่งกรุงศรีอยุธยาเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดแคลนเสบียงเรื่องของการขาดแคลนกำลังคนนู่นนี่นั่นจนสุดท้ายเนี่ยนะคะฝั่งกรุงศรีอยุธยาก็คือถูกล้อมไว้แบบหนาแน่นนานมากๆเสบียงก็ไม่พออะไรก็ไม่พอกรุงก็เลยแตกไปพอกรุงแตกปุ๊บทุกคนก็แตกกระสานซ่านเซนไปว่าอ่ะใครจะเอาตัวรอดใครจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงแต่ละเมืองแต่ละอะไรในอาณาจักรเดิมที่เคยขึ้นกับอยุธยาเนี่ยก็มีความแบบว่าเอ๊ะฉันจะยังอยู่ภายใต้กรุงศรีอยุธยาไหมแต่กรุงศรีอยุธยาไม่มีแล้วนะหรือว่าฉันต้องปกครองตัวเองฉันจะเป็นเมืองตัวเองไหมอะไรยังไงเรียกได้ว่าพอศูนย์กลางอำนาจมันแตกอะทั้งบริเวณอาณาจักรเดิมที่เคยอยู่ภายใต้กรุงศรีอยุธยาก็คือระส่ำระสายกันหมดนะคะทีนี้เราไม่ได้จะมาพูดเรื่องกรุงแตกกันเป็นหลักในคลิปนี้เนาะเพราะว่าตอนนั้นเราเคยคุยกันไปแล้วละเอียดเลยแต่ในคลิปนี้เราจะไปโฟกัสที่ตัวพระยาตากเป็นพิเศษค่ะตัวพระยาตากเนี่ยค่อนข้างมีความพิเศษนิดนึงเพราะว่าตั้งแต่ในช่วงก่อนที่กรุงจะแตกเนี่ยคือถ้ารอกรุงแตกเลยเนี่ยมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ทันแล้วได้แต่หนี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 อย่างเดียวนะคะแต่ว่าสำหรับพระยาตากเนี่ยในตอนที่พม่าประชิดกรุงแล้วเรียบร้อยพม่าก็คือล้อมไว้ทุกทิศทางหนาแน่นมากๆและเชื่อว่าพระยาตากน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่คาดเดาได้ว่าเดี๋ยวเหตุการณ์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นก็คือเสบียงอาหารภายในกรุงศรีอยุธยาเนี่ยจะไม่พอดังนั้นพระยาตากในตอนนั้นนะคะก็เลยตัดสินใจว่าเอาไพร่พลของตัวเองเนี่ยที่พามาจากเมืองตากหรือพามาจากอะไรตีฝ่าวงล้อมพม่าออกไปจากพระนครช่วงเวลาสามเดือนก่อนที่พม่าจะตัดสินใจโจมตีพระนครแล้วกรุงก็จะแตกเท่านั้นเองค่ะทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้พระยาตากในตอนนั้นตัดสินใจว่าต้องตีฝ่าวงล้อมออกจากตรงนี้ไปแล้วนะทั้งๆที่หน้าที่ก็คือหน้าที่ปกป้องพระนครไม่ใช่หรอและวินาทีนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่าถ้าตีฝ่าวงล้อมออกไปจะไปได้ไกลแค่ไหนจะต้องไปทางไหนอะไรยังไง คืออย่าลืมว่าจุดที่แบบเป็นการตีฝ่าวงล้อมเนี่ยเรามองในสมัยนี้กลับไปแล้วมองว่าเป็นการกระทำที่โอ้โหนี่คือการตัดสินใจที่ดีมากๆแต่ถ้ามองณวินาทีนั้นที่ยังไม่รู้ว่าจะออกซ้ายจะออกขวาเนี่ยสมมุติว่าอยุธยาแพ้จริงการตีฝ่าวงล้อมออกไปก่อนก็เป็นประโยชน์เพราะว่าถือว่ารอดใช่ไหมแต่ถ้าสมมติว่าฝั่งอยุธยาเกิดชนะขึ้นมาการที่คุณตีฝ่าวงล้อมออกไปในช่วงที่อยุธยาต้องการการป้องกันเนี่ยอันนี้คือนับว่าเป็นกบฏได้เลยอันนี้ต้องบอกว่าเราไม่รู้ค่ะเราไม่รู้แบบไม่รู้เพราะว่ามันไม่ได้มีงานเขียนที่บอกว่าข้าพเจ้าคิดแบบนี้เลยทำแบบนี้แต่จากหลักฐานและจากที่มีคนวิเคราะห์มาเนี่ยเขาสามารถวิเคราะห์ออกเป็นได้สองทางด้วยกันนะคะทางแรกเนี่ยเขาบอกว่าจากประสบการณ์ของพญาตากเนี่ยซึ่งเป็นคนที่อยู่ในสนามรบมาตลอดเป็นทหารที่เก่งกาจเป็นอะไรเนี่ยนะดูยังไงก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงกรุงศรีอยุธยาไม่รอดแล้วถ้าสมมติว่ายังอยู่ตรงนี้ต่อไปเนี่ยแน่นอนว่าวันหนึ่งเสบียงอาหารก็จะหมดพอเสบียงอาหารหมดร่างกายสภาพอะไรก็คือจะไม่ไหวแล้วแล้วในกรุงก็คงแบบเละเทะตุ้มเป๊ะแล้วการจะไปต่อสู้กับพม่าตอนนั้นตอนที่มันถึงจุดที่แบบไม่รู้ได้จะโดนล้อมไปถึงเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจะรอดอะและตัวกรุงศรีอยุธยาเองก็ดูไม่มีหวังดูแบบทะเลาะกันเองดูอะไรกันเองไม่น่าจะมีหวังที่จะสามารถเอาชนะพม่าได้การเอาตัวรอดออกไปก่อนตอนนี้อย่างน้อยไปตายเอาดาบหน้ายังดีกว่าอันนี้คือทางแรกที่มีคนวิเคราะห์กันส่วนอีกทางนึงเนี่ยก็มีคนวิเคราะห์กันแบบที่เราอาจจะเคยเรียนกันในบทเรียนนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้อาจจะเป็นแผนสำรองของฝั่งอยุธยาเองก็ได้เขาอาจจะมีการตกลงกันก่อนก็ได้ว่าให้ตีฝ่าวงล้อมออกไปก่อนเอาไพร่พลออกไปก่อนจำนวนหนึ่งเพื่อที่ว่าวันหนึ่งเกิดกรุงศรีอยุธยาแตกไปจริงๆอย่างน้อยก็ยังมีกองกำลังเนี้ยที่ออกไปอยู่ด้านนอกสามารถกลับมาเพื่อมากู้กรุงศรีกลับได้ซึ่งตัวนี้เป็นแผนสำรองเท่านั้นเกิดฝั่งอยุธยาไม่ได้แบบแพ้ไม่ได้อะไรจริงเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้แผนสำรองนี้แต่การมีแผนสำรองไว้ก่อนก็ดีกว่าไม่มีไงอันนี้ก็มีคนวิเคราะห์ออกไปเป็นสองทางอะเราไม่รู้จุดนี้อย่างไรก็ตามค่ะไม่ว่าจะตีฝ่าวงล้อมออกไปด้วยจุดประสงค์ใดๆสิ่งที่เรารู้คือพญาตากตอนนั้นเนี่ยตัดสินใจตีฝ่าวงล้อมออกไปจริงแล้วที่ออกไปเนี่ยก็ไม่ได้ออกไปแบบไม่มีกลยุทธ์นะคะแต่ว่ามีการเลือกเส้นทางการเดินทัพแบบค่อนข้างจะชาญฉลาดเลยทีเดียวเพราะว่าในการหนีออกไปครั้งนี้พระยาตากเลือกที่จะไปหัวเมืองทางตะวันออกค่ะคำถามคือทำไมต้องเป็นทางตะวันออกคำตอบง่ายๆเลยก็เพราะว่าหัวเมืองทางตะวันออกเป็นฝั่งที่มีพม่าน้อยที่สุดไงถ้าเราดูจากแผนที่เราจะเห็นเลยว่าพม่านี่อยู่ทางตะวันตกนะคะและคราวนี้พม่าเดินทัพมาค่อนข้างจะพิเศษเพราะว่ามาเป็นแบบหลายเส้นทางเนาะแล้วก็ไล่ยึดเมืองนั้นเมืองนี้มาเรื่อยๆมีทั้งตอนเหนือของพระนครมาทั้งทางตะวันตกมาทั้งทางใต้แปลว่าโซนฝั่งที่เหลือทั้งหมดเนี่ยโดนยึดไปหมดแล้วนะคะเกิดหนีออกไปแล้วไปอยู่เมืองฝั่งนั้นก็เหมือนไปอยู่ในวงล้อมศัตรูอีกครั้งหนึ่งอ่ะการจะหนีไปก็ควรจะหนีไปทางตะวันออกซึ่งพม่ายังไปไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ดังนั้นเส้นทางการเดินทัพที่พญาตากเลือกเนี่ยนะคะก็จะเป็นเข้าทางนครนายกต่อไปทางศรีมหาโพธิ์ระยองแกลงก่อนที่จะไปถึงตรงจันทบุรีค่ะซึ่งจุดที่น่าสนใจคือระยองกับจันทบุรีนี่แหละทำไมถึงกลายเป็นสมรภูมิใหญ่ที่หลายๆคนชอบพูดถึงพญาตากกันทีนี้ถ้าเราคุยกันบนสมมติฐานที่ว่าพระยาตากเนี่ยออกมาเพื่อเป็นแผนสำรองให้กับกรุงศรีอยุธยาจริงอะจากเดิมเมื่อกี้ที่วิวบอกไปสภาพสังคมตอนนั้นก็คือทุกคนก็แตกกระสานซ่านเซ็นทุกคนกำลังเลิ่กลั่กอยู่ว่าเอ๊ะฉันเป็นอิสระหรือเปล่าหรือว่าฉันยังต้องรออยุธยากลับมาไหมหรือจะต้องอะไร ในเมื่อเราตั้งสมมติฐานว่าพระยาตากเนี่ยเป็นแผนสำรองของกรุงศรีอยุธยา ดังนั้นสิ่งที่พระยาตากต้องทำก็คือเก็บรวบรวมคนให้ได้มากที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้กลับไปกู้กรุงศรีอีกครั้งหนึ่ง แปลว่าระหว่างที่พระยาตากเดินทางไปตามเมืองต่างๆเนี่ยก็ต้องค่อยๆเก็บเก็บเก็บคนเข้ามาตามแผนที่ไปด้วยเรื่อยๆ เพราะอย่าลืมว่าในสมัยอยุธยาเนี่ยนอกจากเรื่องศักดินาสวามิภักดิ์อะไรแล้ว เขายังมีระบอบแบบการขึ้นเป็นไพร่เป็นอะไรอีก ซึ่งการที่ช่วงจังหวะนั้นมันเป็นช่วงที่เจ้าขุนมูลนายอาจจะติดอยู่ในสงครามหรือตรงอยุธยามีอะไร มันก็อาจจะมีไพร่ที่แบบหนีออกจากระบบเข้าป่งเข้าป่าไปไม่ได้ไง อันนี้มันเป็นคอนเซปต์สมัยก่อนอยู่แล้ว เพราะว่าก็อย่างที่เราเคยคุยกันมาบ่อยๆนั่นแหละว่าสิ่งที่สำคัญสำหรับคนสมัยนั้นไม่ใช่พื้นที่นะคะ แต่ว่าเป็นคน เพราะนี่คือแรงงาน เพราะนี่คือจำนวนทหารที่จะต้องเอาไปใช้ พระยาตากก็เลยต้องค่อยๆไล่เก็บไปทีละหัวเมือง เก็บคนเข้ามา เก็บคนเข้ามา ทีนี้ประเด็นก็คือแต่ละเมืองที่ไปไล่เก็บเนี่ยมีประชากรก็ไม่เท่ากัน มีทรัพยากรก็ไม่เท่ากัน ในบรรดาเมืองทั้งหลายเนี่ยตรงอื่นก็ไม่ค่อยได้อะไรแล้วค่ะ แต่เมืองที่เป็นเมืองสำคัญเลย มีประชากรเยอะ มีทรัพยากรเยอะก็คือเมืองระยองกับเมืองจันทบูรหรือว่าจันทบุรีนั่นเองค่ะ สำหรับระยองนะคะ ค่อนข้างชัดว่าอันนี้คือเมืองใหญ่ นี่คือเมืองที่มีไพร่พลอยู่เยอะ มีทรัพยากรอยู่เยอะ ดังนั้นเมื่อพญาตากเก็บเมืองระยองได้เนี่ยก็เลยอยู่ตรงระยองเนี่ยค่อนข้างนานนะคะ ใช้เวลาแบบพักฟื้นไพร่พลและอื่นๆอีกมากมายอยู่ประมาณสี่เดือนด้วยกัน ประเด็นก็คือการที่พระยาตากในตอนนั้นเนี่ยไปรวบหัวเมืองต่างๆ มันไม่ได้มีคำสั่ง official จากอยุธยาไงว่าเฮ้ยไปรวบหัวเมืองกลับมาเพื่อที่ว่าเราจะมากู้กรุงศรีอะไรไม่มี ดังนั้นในมุมของเมืองอื่นๆเนี่ยเขาก็อาจจะคิดได้ อันนี้ย้ำอีกครั้งว่าเป็นการวิเคราะห์เนาะเขาก็อาจจะคิดได้ว่าอ้าวพญาตากตั้งตัวเป็นใหญ่เองหรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงแล้วเขาก็เป็นพญาตากเป็นแค่เจ้าเมืองตาก ฉันก็เป็นเจ้าเมืองเหมือนกัน ฉันเป็นเจ้าเมืองระยอง หรือฉันเป็นเจ้าเมืองจันทบุรีทำไมฉันต้องยอมพญาตากด้วย นี่คือสาเหตุที่ทำให้ตอนตีฝ่าออกมาแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะงงๆว่าเอาพญาตากรบกับใคร เพราะว่าไม่ได้รบกับพม่า ใช่ค่ะรบกับคนไทยกันเองนี่แหละ เพราะว่าต้องการจะเก็บรวบรวมคนมาเพื่อให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันนะคะ ตอนที่ตั้งอยู่ที่ระยองเนี่ยมันก็มีปัญหานี้เหมือนกัน เพราะว่าหลังจากเก็บเมืองระยองมาได้ มันก็จะมีความว่าอ้าวยศเท่ากันอะไรเท่ากัน เขาก็เลยบอกว่าในช่วงเวลานี้นี่แหละที่พญาตากในสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นเจ้าตาก คือให้เหนือจากความเป็นเจ้าเมืองขึ้นไปอีกหนึ่งเลเวล คือประกาศตัวเลยว่าฉันนี่แหละขอตั้งตัวเป็นผู้นำคนใหม่เพื่อที่จะกู้กรุงศรีเนี่ยคืนจากพม่า ซึ่งตรงนี้ข้อมูลบอกไม่ตรงกันนะคะ บางคนบอกว่าพญาตากเนี่ยตั้งตัวเองขึ้นเป็นเจ้าตาก บางคนบอกว่าเหล่าไพร่พลเนี่ยยกพญาตากให้ขึ้นเป็นเจ้าตาก ใดๆก็ตามนะจุดนี้เรารู้แล้วว่าตอนนี้ไม่ใช่พญาตากและกลายเป็นเจ้าตากเรียบร้อยแล้ว และแน่นอนว่าหลังจากที่อยู่เมืองระยองมาระยะเวลาหนึ่งเป้าหมายถัดไปของเจ้าตากก็คือเมืองจันทบูรหรือจันทบุรี ซึ่งถือว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญมากๆค่ะ ตอนแรกเนี่ยจากบันทึกเราก็จะเห็นว่าเจ้าตากเนี่ยมีความพยายามจะลดความเสียหาย คือไม่อยากให้คนไทยตีกันเองหรืออะไรก็มีความพยายามจะไปเจรจากับเจ้าเมืองจันทบูรด้วย แต่ฝั่งเจ้าเมืองจันทบูรก็มองว่าอ้าวเราก็เป็นเจ้าเมืองเท่ากัน คือต่อให้สถาปนาตัวเองเป็นเจ้าแล้วแต่ว่าก็ไม่ได้ official นึกออกไหมดังนั้นต่อให้ตอนแรกอาจจะมีการตอบตกลงกันหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายจาก action ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือ ฝั่งเมืองจันทบุรีเนี่ยไม่ยอมนะคะว่าแล้วทำไมคุณต้องเป็นแกนนำในการกอบกู้กรุงศรีด้วยในเมื่อเราก็เป็นเจ้าเมืองเหมือนกันเราก็มีสิทธิ์เหมือนกันนะคะดังนั้นค่ะด้วยความที่ตรงนี้เป็นยุทธศาสตร์สำคัญก็เลยต้องเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าตากเนี่ยจะต้องบุกเข้าไปในจันทบุรีให้ได้ยังไงก็ต้องได้มันก็เลยนำมาสู่ยุทธศาสตร์ที่หลายๆคนร้องเป็นเพลงกันนั่นแหละว่าเราจะต้องทุบหม้อข้าวให้แตกว่ามื้อนี้กินให้อิ่มและหลังจากนั้นมื้อถัดไปเราจะต้องเข้าไปกินในจันทบุรีถ้าเราไม่สู้ตายถ้าไม่กินในจันทบุรีก็ไม่ต้องมีข้าวกินคำถามที่น่าสนใจจากจุดนี้มีอยู่สองข้อด้วยกันข้อแรกคือแล้วทำไมต้องเป็นจันทบุรีที่อื่นไม่เห็นต้องถึงขั้นแบบทุบหม้อข้าวถึงอะไรทำไมต้องเป็นจันทบุรีเท่านั้นกับข้อที่สองก็คือแล้วเรื่องเหตุการณ์ทุบหม้อข้าวเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าในประวัติศาสตร์นะคะเรื่องที่ตอบง่ายกว่าคือเรื่องทุบหม้อข้าวค่ะว่าเราไม่รู้จริงๆค่ะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นการบันทึกในพงศาวดารสมัยหลังแบบหลังมากๆค่อนข้างจะห่างจากสมัยของพระเจ้าตากพอสมควรเลยนะคะประเด็นก็คือเหตุการณ์นี้มันดันไปตรงกับพงศาวดารจีนฉบับหนึ่งก็คือในไส้ฮั่นในไส้ฮั่นเนี่ยมีเหตุการณ์ที่แบบคนจะบุกเมืองกันแล้วก็มีการทุบหม้อข้าวมีการพูดปลุกใจเหมือนกันเป๊ะๆดังนั้นมันก็สามารถสันนิษฐานกันออกได้เป็นสองทางด้วยกันนะคะทางแรกก็คือสันนิษฐานว่าอ๋อมันไม่ได้มีจริงหรอกจริงๆก็คือเป็นการบุกเมืองธรรมดาแค่สู้ตายธรรมดาแต่ว่าคนในภายหลังเนี่ยเนื่องจากพงศาวดารไทยมีความแบบว่าชอบเติมแต่งอะเนาะชอบแบบว่าใส่สีตีไข่ทำให้มันสนุกทำให้มันแซ่บก็อาจจะไปเอาตรงนี้จากไส้ฮั่นเนี่ยเอามาใส่ให้กับพระเจ้าตากก็ได้กับอีกเวนึงคนก็บอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นจริงก็ได้นะตัวพระเจ้าตากเองเนี่ยอาจจะเคยอ่านไส้ฮั่นแล้วก็มองว่าอุ๊ยอันนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจก็เลยหยิบเอามาใช้นะคะสรุปก็คือตอบไม่ได้เหมือนเดิมค่ะเราไม่รู้ว่าไปเวไหนแต่ว่ามันก็มีสองทางนี้แหละที่ให้เราเดาๆว่าอ่ะมันอาจจะหนึ่งหรืออาจจะสองนะคะส่วนคำถามที่สองที่เราคุยกันไว้ค่ะว่าแล้วทำไมต้องเป็นจันทบุรีคำตอบเนี่ยมีอยู่สองอย่างคำตอบแรกคือเรื่องของภูมิศาสตร์อันนี้จะเป็นคำตอบที่เราได้ยินบ่อยว่าก็เนื่องจากจันทบุรีเนี่ยมันมีทรัพยากรธรรมชาติพร้อมมีคูน้ำมีคันดินมีโอ้คือเรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์ชัยภูมิก็ดีไม่ได้หมายถึงจังหวัดชัยภูมิก็ดีแต่หมายถึงชัยภูมิของจันทบุรีเนี่ยดีคนนอกจะมาตีก็ยากถ้าสมมติพม่าตามมาเนี่ยตรงนี้ก็ปกป้องตัวเองได้ดีแถมบริเวณจันทบุรีเนี่ยก็อยู่ไกลจากพม่าพอสมควรหนีมาตรงนี้พม่าน่าจะมาไม่ค่อยถึงอะไรแล้วยังไม่พออีกนะจันทบุรียังเป็นชัยภูมิที่อยู่ติดทะเลอีกถ้าสมมติจะเคลื่อนทัพเรือกลับมามากู้กรุงศรีกับอะไรก็ทำได้เหมือนกันคิดดูว่าเดินทางจากกรุงศรีอยุธยามาที่จันทบุรีเนี่ยถ้าเดินเท้าเนี่ยโอ้โหมันไกลมากนะทหารเหนื่อยกันหมดแต่ตอนที่จะต้องกลับไปกรุงศรีไปกู้กรุงเนี่ยถ้าสมมติไปทางเรืออุ้ยสบายกว่าเยอะเดินทางเร็วกว่าเหนื่อยน้อยกว่ายังไม่พอนะถ้าไปทางเรือเนี่ยเนื่องจากไปเร็วพม่าก็จะรู้ตัวช้าและยังไม่พอตอนที่พม่าเดินทัพมาที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขามาทางบกแปลว่าไม่ได้เอาเรือมาเยอะขนาดนั้นหรอกการสู้รบทางเรือเนี่ยเขาจะเสียเปรียบนะคะโหเห็นไหมด้านภูมิศาสตร์นี่คือแน่นปึกมากคุ้มมากนะคะกับการยึดจันทบุรีส่วนอีกเหตุผลหนึ่งที่มีคนวิเคราะห์เอาไว้เหมือนกันบอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพระเจ้าตากเนี่ยมีความพยายามอยากจะขอความช่วยเหลือจากฝั่งจีนด้วยความสัมพันธ์ด้วยอะไรที่เคยมีมานะทีเนี้ยด้วยความที่จันทบุรีอยู่ติดกับทะเล การจะส่งไปขอความช่วยเหลือจากจีนเนี่ยก็ไปได้ง่ายนะคะ เพราะว่าไปทางน้ำอยู่แล้ว แต่ก็ไม่ได้มีหลักฐานอะไรว่าจีนเนี่ยมาช่วยในเคสนี้หรืออะไรนะคะ แต่ใดๆก็ตามเอาว่าถ้า in case ว่าอยากจะเรียกคนมาช่วยเนี่ยที่จันทบุรีคือมันเหมาะในทุกอย่าง ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องไปตีจันทบุรีนี่แหละค่ะ และด้วยกลยุทธ์อะไรต่างๆที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้พระเจ้าตากเนี่ยสามารถกู้กรุงศรีคืนมาได้ สามารถแบบยึดกรุงศรีขับไล่พม่าออกไปได้ในเวลารวดเร็วมากๆ ใช้เวลาไปแค่เจ็ดเดือนเท่านั้นหลังจากที่กรุงศรีแตกนะคะ แต่อันนี้ก็แอบวงเล็บไปว่ามีบางคนก็วิเคราะห์เหมือนกันว่าที่สามารถกู้กรุงศรีกลับมาได้ง่าย เพราะว่ารอบนี้พม่าไม่ได้มีความแบบว่าอยากจะยึดพื้นที่อยากจะอะไร เขาแค่ต้องการจะกวาดคนทำลายกรุงทิ้งไม่ให้แบบว่าสร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นมาได้ใหม่ แล้วก็พาคนกลับหงสาไปนะคะใดๆก็ตามเราไม่รู้อะไรระหว่างทางนั้นหรอก แต่เรารู้ว่าผลสำเร็จที่มันเกิดขึ้นก็คืออ่ะกรุงศรีเนี่ยเละจริง แล้วก็พระเจ้าตากกู้กรุงศรีกลับมาได้ แต่ว่าสภาพก็คือไม่ไหวแล้ว ไม่สามารถสร้างเมืองขึ้นมาใหม่ได้ เชื้อพระวงศ์ของกรุงศรีส่วนใหญ่ที่เป็นระดับเจ้าเนี่ยก็โดนกวาดไปหงสาวดีหมดแล้ว ดังนั้นพระเจ้าตากนะคะ ก็เลยตัดสินใจย้ายเมืองหลวงเลยค่ะ บอกว่าเราไม่อยู่กรุงศรีอยุธยาและเราต้องลงมาอยู่ที่บริเวณเมืองธนบุรีแล้วกัน แล้วก็ปราบดาภิเษกพระองค์เองนะคะ ขึ้นเป็นกษัตริย์ทรงพระนามว่าพระบรมราชาที่สี่ ชื่อนี้เราจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่นะ เพราะว่าพระบรมราชาที่สี่ก็จะต่อจากพระบรมราชาที่สามที่เป็นกษัตริย์อยุธยาใช่ไหม แสดงให้เห็นความชอบธรรมว่านี่เราต่อกันนะ แต่ว่าชื่อที่คนจะคุ้นกว่าก็คือพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือไม่ก็บอกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินไปเลยนะคะส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมต้องเป็นกรุงธนบุรีเนี่ยนะคะ ก็อย่างที่เราเคยเรียนกันมาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละว่า เนื่องจากกรุงธนบุรีเนี่ยมีชัยภูมิที่เหมาะสมมากในช่วงเวลานั้น คือเป็นเมืองขนาดเล็กป้องกันข้าศึกได้ง่าย อยู่ติดกับน้ำ แปลว่าจะเดินทางไปไหนมาไหนก็สะดวก จะค้าขายก็สะดวก จะลำเลียงอาวุธ ลำเลียงทหาร ลำเลียงอะไรสะดวกหมดนะคะ และถ้าสมมติ in case นะว่าข้าศึกกลับมาอีกรอบนึงแล้วไม่สามารถป้องกันเมืองได้เนี่ย จะหนีไปจันทบุรีก็สะดวกเหมือนกัน เพราะว่าสามารถลงเรือไปได้เลยไง และยังไม่พอนะคะที่กรุงธนบุรีเนี่ยตรงปากแม่น้ำยังมีป้อมอยู่สองป้อมที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์ที่สามารถเอามาใช้ได้อีกด้วยก็คือป้อมวิชัยประสิทธิ์กับป้อมวิชัยเยนนะคะดังนั้นกรุงธนบุรีเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีมากๆสำหรับการสร้างเมืองณเวลานั้นค่ะ แต่เราฟังแบบนี้เราก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะก็ง่ายสิก็ไม่น่าจะมีอะไร จริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นค่ะ เพราะว่ามันมีปัจจัยต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยภายนอกอย่างพม่า ซึ่งแน่นอนว่ากรุงธนบุรีเนี่ยบอกว่าตัวเองคือกรุงศรีอยุธยาใหม่ใช่ไหม ฝั่งพม่าเขาก็มองว่าเขาจะปล่อยให้กรุงศรีอยุธยากลับมาอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ คือมันเป็นเรื่องของแบบการมงการเมืองอะไร คือเขาอุตส่าห์ตีกรุงศรีจนแตกแล้วอะ ดังนั้นในช่วงเวลานี้กรุงธนบุรีที่เพิ่งก่อตั้งขึ้นใหม่ก็เลยต้องทำสงครามกับพม่ารัวมากเป็นแบบสิบปีเลยนะคะ ทำสงครามกันทุกปีทำกันเป็นปกติ แต่ขออนุญาตไม่ลงรายละเอียดนะว่ามีสงครามไหนบ้างเพราะว่ามันเยอะจริงๆค่ะส่วนปัจจัยที่สองนะคะก็คือเรื่องความเป็นอยู่ของราษฎรที่อดอยากขาดแคลนมาตั้งแต่ตอนกรุงศรีแตกละ มันคือในสภาพที่มันแบบมันไม่ไหวไม่ไหวแล้วอะ แต่ ถามว่ากรุงธนบุรีสบายไหมก็ไม่ได้สบายเพราะว่าก็ยังมีศึกสงครามยังมีอะไรอยู่อย่างไรก็ตามค่ะฝั่งของพระเจ้าตากเองเนี่ยก็มองว่าไม่ได้เรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่รอไม่ได้เพราะว่าเห็นตัวอย่างมาแล้วจากกรุงศรีอยุธยาจะไปทำสงครามอย่างเดียวทำให้เศรษฐกิจพังมันก็ไม่ได้ไงดังนั้นพระองค์เนี่ยนะคะก็เลยต้องมีกลยุทธ์ในการซื้อใจราษฎรก่อนเพื่อให้ราษฎรเนี่ยหนึ่งเลยคือจงรักภักดีกับกรุงธนบุรีกับสองเลยคือทำให้สามารถใช้ชีวิตอยู่ต่อไปได้อะทีเนี้ยข้าวของในยุ้งฉางอะไรมันหมดไปแล้วหมดแต่สมัยกรุงศรีแตกละของมันเหลือน้อยมากๆทำยังไงดีก็ใช้วิธีไปกว้านซื้อของมาค่ะไปซื้อมาจากต่างประเทศจากอะไรแล้วก็เอามาแจกจ่ายให้กับราษฎรเนี่ยได้กินได้ใช้ไปก่อนและยังไม่พอนะคะเรื่องปากท้องราษฎรเนี่ยจริงๆแล้วในช่วงกรุงศรีเนี่ยเราก็มีรายได้จากการที่เราค้าขายสำเภาใช่ไหมซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีการเก็บภาษีเก็บภาษีจากราษฎรอะไรทีเนี้ยประเด็นก็คือตอนนั้นราษฎรสภาพไม่ไหวนะคะไม่สามารถมาขายของมาอะไรได้ขนาดนั้นเพื่อให้รัฐเก็บภาษีพระองค์ก็เลยใช้วิธีว่าอ่ะงั้นเราค้าขายผ่านเครือข่ายคนจีนแล้วการพ่อค้าคนจีนแล้วก็ไปเก็บภาษีไปเก็บอะไรจากพ่อค้าคนจีนที่ไม่ได้รับผลกระทบจากสงครามอะไรขนาดนั้นเท่ากับเหล่าคนไทยเหล่าชาวกรุงศรีทั้งหลายนะคะว่ากันว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำกำไรจากการค้าขายกับคนจีนได้เยอะมากแบบร้อยละร้อยเลยนะคือทำกำไรได้สองเท่าอ่ะส่วนอุปสรรคถัดไปนะคะแน่นอนว่าก็ต้องเป็นกลุ่มเมืองต่างๆที่ตอนกรุงศรีแตกกระสานซ่านเซนเนี่ยก็ต้องมีคนอื่นๆที่พยายามจะตั้งเป็นแบบก๊กของตัวเองบ้างอะไรบ้างนะคะตอนนั้นเนี่ยเกิดก๊กต่างๆในแผ่นดินที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันเยอะแยะเต็มไปหมดแล้วยังไม่นับพวกชุมนุมชุมชนอะไรคนที่แบบลุกขึ้นมาปกครองตัวเองอีกนะคะซึ่งการจะสร้างอาณาจักรกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยปล่อยให้เกิดพวกนี้ไม่ได้เพราะว่ากำลังคนคือสิ่งสำคัญมันต้องเอาอำนาจกลับมาอยู่กับตรงกลางให้ได้ใช่ไหมดังนั้นพระเจ้าตากเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่าจะทำยังไงดีจะไปปราบก๊กเล็กก่อนปราบง่ายกว่าแต่มีเยอะหรือจะไปปราบก๊กใหญ่ก่อนหรืออะไรยังไงตอนนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลือกว่าจะปราบก๊กใหญ่ก่อนเพราะว่าถ้าตีก๊กใหญ่แตกได้เดี๋ยวก๊กเล็กตามมาเองก็จะได้ไม่เปลืองกำลังคนไม่เปลืองอะไรดังนั้นก็ต้องมาวางแผนแล้วว่าในแต่ละก๊กเนี่ยจะไปเก็บก๊กไหนก่อนนะคะตอนนั้นเนี่ยพระเจ้าตากเลือกไปเก็บก๊กของเจ้าพระยาพิษณุโลกก่อนเพราะว่าพิษณุโลกเนี่ยเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญที่เอาไว้ป้องกันพม่าเอาไว้ทำนู่นทำนี่คือเป็นเมืองสำคัญมาตั้งแต่อดีตแหละแต่รอบนั้นเนี่ยนะคะต้องบอกว่าพระเจ้าตากทำไม่สำเร็จนะคะก็ยังไม่สามารถปราบก๊กเจ้าพิษณุโลกได้เพราะอย่างที่บอกเลยเมืองพิษณุโลกก็เป็นเมืองใหญ่เขาก็ต้องมีทรัพยากรมีอะไรของตัวเองก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องแพ้นึกออกไหมดังนั้นพระเจ้าตากตอนนั้นก็ต้องกลับมามาแบบว่าจัดการกรุงธนบุรีจัดการอะไรให้เป็นปึกแผ่นก่อนแล้วก็ค่อยไปปราบชุมนุมถัดไปซึ่งชุมนุมถัดไปที่พระองค์เลือกก็คือชุมนุมเจ้าพิมายนะคะที่นครราชสีมาก็เป็นอีกหนึ่งชุมนุมใหญ่เหมือนกันส่วนสาเหตุที่ต้องไปปราบเจ้าพิมายเนี่ยนะคะเขาก็วิเคราะห์กันไว้ว่าหนึ่งเลยเพราะบริเวณนครราชสีมาเป็นหัวเมืองสำคัญการได้เข้ามาอยู่ในแบบภายใต้กรุงธนบุรีก็ถือว่าเป็นบวกแน่นอนอยู่แล้วนะคะกับอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะคนที่ปกครองก๊กเจ้าพิมายอยู่เนี่ยคือกรมหมื่นเทพพิพิธซึ่งกรมหมื่นเทพพิพิธเนี่ยเป็นเชื้อสายราชวงศ์ของกรุงศรีอยุธยาเป็น ลูกกษัตริย์โดยตรงเลยว่าอย่างนั้นเถอะ ดังนั้นถ้าสมมติวันใดวันหนึ่งกรมหมื่นเทพพิพิธอยากจะลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าฉันอยากจะตั้งอยุธยาใหม่อยากจะเป็นกษัตริย์ใหม่ อันเนี้ยมันก็จะขัดกับกรุงธนบุรีแล้วไง ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ต้องไปเก็บก๊กเนี้ยกลับมาก่อนนะคะ ซึ่งครั้งนี้พระองค์ก็ทำได้สำเร็จ แล้วหลังจากนั้นพระองค์ก็มองไปต่อ ก็เลยเลือกไปที่ชุมนุมเจ้านครศรีธรรมราช ซึ่งก็เช่นเดียวกัน นครศรีธรรมราชก็เป็นหนึ่งในหัวเมืองสำคัญ ถ้าสมมติไปยึดตรงนั้นได้สำเร็จก็ได้หัวเมืองภาคใต้ไป รอบนั้นเนี่ยเจ้านครศรีธรรมราชก็คือกลัวนะคะ แล้วก็อพยพครอบครัวหนีไปอยู่ที่ปัตตานีอยู่ที่อะไรเลย พระองค์ก็เลยได้ตรงนั้นมาค่ะ จริงๆยังมีอีกชุมนุมนึงนะคะ ที่พระองค์ไปปราบก็คือชุมนุมเจ้าพระฝาง ซึ่งอันนี้คือเป็นพระที่ลุกขึ้นมาทำตัวผิดพระวินัยทำอะไรก็พระองค์ก็ปราบไปอีก ใดๆก็ตามต้องบอกว่าในบรรดาก๊กต่างๆเหล่านี้ที่เกิดเกิดเกิดขึ้นมา พระเจ้าตากใช้เวลาเร็วมากนะคะ ใช้เวลาแค่สามปีในการไล่ปราบทั้งหมด แล้วก็ทำให้แผ่นดินเนี่ยกลับมาเป็นปึกแผ่นอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นนี่คือเวลาที่เอาจริงๆทุกวันนี้เรารู้สึกว่าสามปีเป็นเวลาที่นานมาก แต่ว่าถ้าเราไปนึกถึงว่าเวลาจะทำศึกสงครามสมัยก่อนเนี่ยต้องเดินทัพต้องอะไรต้องใช้ระยะเวลา มันไม่ได้มีการแบบคมนาคมที่ดีเหมือนทุกวันนี้เนี่ยสามปีเป็นระยะเวลาที่เร็วมากนะคะ แล้วถือว่าพระองค์เนี่ยก็คือเก่งมากที่สามารถรวบแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นได้เร็วขนาดนี้ แล้วแผ่นดินที่รวมมาได้ก็คือค่อนข้างจะกว้างใหญ่เลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าถ้าดูจากแผนที่จะเห็นว่าสามารถรวบไปถึงแบบเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ แล้วก็ทั้งทางตะวันออกทางตะวันตกคือไปได้ไกลมากไปถึงเวียงจันทร์ไปถึงกัมพูชาไปถึงอะไร ก็รวบกลับมาได้หมดในเวลาไม่นานเท่านั้นนะคะ ดังนั้นต้องบอกว่าในช่วงกรุงธนบุรีเนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆของประวัติศาสตร์ไทย แต่เป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เป็นรอยต่อที่ทำให้อยุธยาที่แตกสลายหายไปเนี่ยเหมือนฟอร์มตัวค่อยๆกลับมา เพื่อจะปูทางให้กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยสร้างตัวขึ้นมาได้ แล้วก็อยู่มายาวๆจนกระทั่งถึงสมัยของพวกเรานั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าตากที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังก็หวังทุกคนจะชอบกันค่ะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาจริงๆเรื่องของกรุงธนบุรีเนี่ยช่องเราอาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงกันบ่อยเท่าไหร่ คนส่วนใหญ่ก็อาจจะไม่ค่อยได้พูดถึงบ่อยเท่าไหร่ ถ้าไม่ได้พูดถึงสงครามไม่ได้พูดถึงการรบนะคะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาสั้นๆมากๆในประวัติศาสตร์เมื่อเทียบกับช่วงเวลาอื่นๆ แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่มันอาจจะไม่ได้มีจุดพลิกผันอะไรใหญ่ขนาดนั้นในเชิงของศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงอารยธรรมของไทยอะนะ แต่จุดที่น่าสนใจคือจุดนี้นี่แหละ จุดที่ว่ามันเป็นรอยต่อยังไงที่เชื่อมให้กรุงศรีอยุธยาเนี่ยยังอยู่ต่อมาได้ และส่งต่อความเป็นอยุธยาเนี่ยมาที่กรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้นะคะ เอาว่าวันนี้เราก็น่าจะได้เห็นเรื่องนี้ประเด็นนี้กันไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ